ไงจ้าเธอ หวัดดีหวัดดีเพื่อน เฮ้ยพวกนายมายืนอะไรตรงนี้มันขวางทางเขานะ
ไปไหนอ่ะไปเล่นด้วยคนดิ
นี่ตรงนั้นมีที่นั่งพักผ่อนด้วยแหละดูสิ รถไม่ไหวเลยนะ
นั่นสินะ
เฮ้ยตรงนี้มีลูกบอลด้วยแหละเฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไปดูกันไหมต้องหาทางขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ
อ้าวเธอหวัดดีไปทางนู้นไปทางนู้นโอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นตู้โชว์นะ เอ้ามันกระเด็นออกมาด้วยอะจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยไอ้เจ้านี่มันกระเด็นหลุดออกมา
ฉันว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเธอ
มาไม่รู้สินะ อ่ะเราไปเล่นตรงอื่นกันดีกว่า
ไปเล่นตรงไหนดีอะ
เอ๊ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีสไลเดอร์อยู่ไง นี่ตรงนี้มันมีด่านกระโดดด้วยล่ะนาย เอาละ ฉันฉันจะออกไปก่อนนะนายทำได้ใช่ไหม
หวังว่าจะได้นะ
โอเคตามฉันมานะฮึบ ว้าวเกือบไป
เอ้ยฉันหล่นแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าหล่นเลยหล่นเลย ว้าช่วยไม่ได้นะเอาละอ่าทีนี้อันนู้นฉันจะรอดไหมล่ะเนี่ยมาตั้งใจกระโดด หนึ่งสองสามฮึบ ฮึบ นี่ยังได้อยู่ ฮึบว้าวว้าวว้าวเกือบไปเกือบไป เอ้าเพื่อนกระโดดน้ำกันใหญ่เลยตรงนั้น โอ้ ได้อยู่นะเฮ้ยแล้วจะไปทางนั้นยังไงล่ะเนี่ยมันไปไม่ถึงนะสิกลับไปอันเดิมก่อนฮึบ นี่นี่ไงนี่ไงฮึบ เอ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเกือบเกือบเกือบโอ้ยเกือบหล่นลงไปแน่อู้ถึงด้วยถึงด้วยแหละ
นี่เธอเป็นยังไงบ้าง
อ่ะฉันยังเล่นได้อยู่ว่าแต่นายไปอยู่ตรงไหนแล้วล่ะเนี่ย
ฉันก็ว่ายน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละหาทางขึ้นไม่เจอสักที
อ้าวโถ่เอ้ยน่าสงสารเขานะคะนี่ ดูเหมือนว่าจะผ่านหมดเลยแฮะฮ่าฮ่าฉันไปเล่นต่อแล้วนะ
ไม่รอกันเลยเหรอ
ไม่รอหรอกจ้าโอ้ตรงนี้มีสไลเดอร์ตรงนี้มีสไลเดอร์ว้าว ตูมว้าว
อุ้ยฉันเดินในน้ำได้ด้วย
อ้าวว่าไงพวกนาย
ฮะพวกฉันจะมาเล่นที่นี่เหมือนกันน่ะ
เอาเหรอเล่นเหรอเล่นเลย นี่ในนี้พวกนายสามารถเดินในน้ำได้ด้วยนะ
เออฉันไม่เห็นเดินได้เลย
อ้าวทำไมล่ะทำไมพวกนายว่ายน้ำแต่ทำไมฉันเดินล่ะ
เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปละไปละไปละพวกนายเล่นกันเลยฉันจะไปทัวร์ตรงอื่นต่อละหลบหลบ ว้ายว่าจบจบ
อ้าว อยู่ฉันก็ จมลงมา ตายแล้ว
นี่พวกนายเรามาแข่งกระโดดอันนั้นกันแม่ บอกเลยว่าฉันไม่แพ้แน่
อืมได้เลยฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก
ฉันเล่นด้วยดิ อ้าวขึ้นมาได้แล้วเหรอ
โอ้ขึ้นมาได้แล้วแหละ
มาเลยมาเลยว้า
อ้าวเธอแพ้แล้วนะ
พวกนายก็ด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ
ฮึบ
โอ้โห จมอีกแล้วเอาใหม่โอ้เอ้ยเมื่อกี้ฉันกระโดดได้อยู่เลย ฮึบ เออได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ยังได้อยู่พวกนายตามมาเร็วว้ายตกน้ำหมดเลยว้ายว้ายว้าย ฉันต้องชนะแน่นอนบอกเลยพวกนายกระจอกมากเรียบร้อยฉันมาถึงเส้นชัยแล้วแหละ
โอ้เธอนี่สุดยอดไปเลย
ใช่ไหมทักษะทรงตัวระดับเทพของฉัน อะไร ขอนั่งพักซะหน่อยละกันนะ แหมเป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆเลยนะมาเล่นสวนน้ำที่นี่น่ะโอ้ตรงนั้นดูเหมือนจะมีที่พักด้วยมีที่นั่งพักด้วยแหละ
หุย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 
มีอาจจะเอาเอ้าเพื่อน
โอ้ยเกือบถึงอยู่แล้วเชียว
โถไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาขึ้นมาขึ้นมาฉันจับมา มามาจับมือฉันสิ
อ๋อได้เลยได้เลย
เร็ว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 ฉันจะตกแล้วฉันจะตกแล้วนะ ว้ายว้าย อ่าตกน้ำเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอหลงกลฉันแล้วล่ะ
โถ่เอ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรกันน่ายังไม่ได้มาดูเลย โอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นที่พักสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะเนี่ย
โอ้น่าสนใจมากเลยนะครับ
เนาะใช่ไหมหัวหน้า โอ้ไว้วันไหนแบบกลุ่มเราเนี่ยมาจองที่นี่ดีไหม อืมน่าเล่นมากเลยแหละถ้ามาเป็นกลุ่มเพื่อนก็น่าจะสนุกดีนะวันนี้เราต้องใส่ชุดพละมาเพราะเรามากับโรงเรียนอะนะ
นั่นสิครับผมจะแต่งชุดที่ฉูดฉาดไปเลย
เยี่ยมเลยเมื่อไหร่จะได้เวลารวมตัวล่ะเนี่ยยังไม่อยากให้ถึงเวลารวมตัวเลยอ่ะ นี่พวกเธอทำอะไรอยู่ เนี่ยฉันเพิ่งขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้นะจ๊ะ อย่างนี้นี่เองสนุกเนาะที่เนี่ยสนุกมากเลยเอานักเรียนได้เวลารวมตัวกลับที่พักกันแล้วนะจ๊ะ เอ๊ต้องกลับแล้วเหรอเนี่ยยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห สนุกจังเลยเนี่ยกิจกรรมเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้พักโอ้เหนื่อยจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ ผมม่วงม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวหันไปดูก่อน อุ้ย พี่ฟ้าเหรอ พี่ฟ้าจริงๆด้วยพี่ฟ้า
เอ้านั่นนั่นเอมมี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วแหละ พี่ฟ้าใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่พี่ฟ้าเองโหเอมมี่มาอยู่ตรงนี้นี่เองหวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดี
เออไม่เจอกันพักหนึ่งเลยนะเนี่ยเนาะใช่ไหมวัดซาบสบายดีบ่
สบายดี
เออไปไหนอ่ะ
ไปกินขนมด้วยกันไหมอ่ะ
หนูหมอเอ้ยได้เลยได้เลยกินอะไรอ่ะ
กินขนมดังโง่
ขนมดังโง่เหรออ๋ออันนี้ใช่ไหมมากินด้วยกันเลย
นี่มีชาด้วยเนี่ย
อือหือหอมอร่อยใช้ได้
ซดเลยซดเลยไม่ต้องเกรงใจ
ได้เลยเพราะว่าเอมี่จะเลี้ยงใช่ไหม
ถูกต้องเลยถูกต้อง
เฮ้ยโหนี่มันสุดยอดเลยมันสหายมิตรแท้ของเราก็คือเพื่อนที่เลี้ยงขนมเรานั่นเองนะ เออ แล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะพี่ฟ้าทำไม่ค่อยได้เลยกิจกรรมเมื่อกี้
เอมมี่อ่ะยิ่งกว่าทำไม่ค่อยได้ทำไม่ได้เลย
เออ งั้นสินะ มันช่างมันเถอะ เรามานั่งดูท้องฟ้าพระอาทิตย์ตกด้วยกัน แล้วก็กินขนมสบายใจดีกว่านะ
อ๋อพระอาทิตย์สีแดงอ่ะพี่ฟ้าดูดิ
เออ สวย สวยมาก โอ้โห วิวกำลังดีเลยนะเนี่ย
อิ่มยังอะอิ่มยัง
ยัง เดี๋ยวก่อน พี่ฟ้ากินช้า ค่อยๆ ของแพงก็ต้องค่อยๆกินหน่อยนะ
โอ้โหมีอยู่แค่สองชิ้นเองพี่ฟ้าจะค่อยๆกินไปไหน
พี่ฟ้ากินแบบกินแบบดมอ่ะ
โอ้กินแบบดมอะไรเนี่ย
<laughs> เอ้ย เออ แล้ว <clears throat> เอมมี่พักอยู่ห้องไหนเนี่ย ไม่เห็นเจอเลยตั้งแต่มาถึง เพิ่งมาเจอตอนนี้
เอมมี่พักอยู่ห้องศูนย์ศูนย์สี่
อ๋อ เออ คนละห้องกันนี่หว่า เราพักอยู่ชั้นบนบนนู่นเลยอ่ะ
อ่ะจริงเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่ โอ้ เดี๋ยวกินหมดแล้วไปไหนกันต่อดีล่ะเนี่ยฮะ
เอมมี่ว่าควรที่จะไปอาบน้ำนะ
เออ จริงด้วยเหม็นเหงื่อแล้วเนี่ยออกแรงมาตั้งเยอะเลย
เนี่ย เย็นแล้วเนี่ยดูดิ
เออ ใช่ มันเย็นแล้วมันจะมืดแล้ว แล้วเมื่อไหร่มาฮะ
โอ้ยพี่ฟ้า ยุงกัด
ยุงกัด เออ แล้วควรที่จะกินหมดได้แล้วล่ะนะ ไป กินหมดแล้ว ไปกันเถอะ
เร็วเข้าพี่ฟ้าว่าแต่
นะ
ห้องอาบน้ำอ่ะ
ทำไม
มันมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
นั่นสิ พี่ฟ้าก็ลืมเหมือนกันแฮะ มัน โอ้โห ปราสาทนี้มันกว้างอะ
ดูสิพี่ฟ้า
ฮะ
เนี่ยบันไดสูงชัน
บันไดสูงจริง ขึ้นทีเหนื่อยอะ ทำไมปราสาทไม่มีลิฟต์เนี่ย
สิ่งที่เราไม่ชอบก็คือบันได
นั่นสิ ที่กินไปเมื่อกี้ก็คือย่อยหมดแล้วนะ
ใช่ย่อยมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ ไม่ย่อยก็น่าจะออกมาจากปาก <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ย เมื่อไหร่จะเจออะ
โอ้ขึ้นมาตั้งหลายร้อยชั้นแล้วนะ
ไม่เจอใครเลยด้วยซ้ำเนี่ย ถ้าเจอคนก็น่าจะถามทางเขาได้ซะหน่อย อุ้ย เจอคนพอดีเลยเนี่ย
นี่ไงพี่ฟ้า
ป้าป้าป้า ป้า ว่าไงจ๊ะ เอ่อ ห้องอาบน้ำอยู่ทางไหนเหรอคะ พอดีว่าจะไปอาบน้ำแล้วอะ อ๋อ ข้างบนสุดเลยจ้า อ่า เนี่ย จะถึงข้างบนสุดพอดี นี่ใช่ปะ โอ้โห
นี่ไงพี่ฟ้าโอ้โหเดี๋ยว
ฮะ อะไร
น้ำมันบ้วนออกมาจากปากหมี
<laughs> ใช่ น้ำพุปากหมีไง เออ
โอ้โหดูเพื่อนๆดิแช่
แช่อุ้ย
แช
วิวข้าง่นอกสวยมากเลยนะเนี่ย สุดยอด นี่มัน อื้อหือ ระดับห้าดาว
ห้าดาวเลยเหรอ
ห้าดาวเลย
เอาไปร้อยดาวเลย
โอ้โห แสดงว่าสวยจริง สวยเกิน สวยนำ <laughs> น้ำ น้ำร้อนมากเลยนะเนี่ย พี่ฟ้าว่ามัน มันก็ร้อนมากเหมือนกันอะ
เนี่ยผิวเปื่อยแล้วเนี่ยพี่ฟ้าไปเร็ว
โอ้ย นี่มาดูวิวกันก่อนดีกว่านะ โอ้โห ดูดิ สวยงาม สุดยอดที่สุดแห่งการทัศนศึกษาแบบ Luxury รู้จักป่ะ Luxury
ไม่รู้จัก
แปลว่าแบบหรูหรามากมาเห่า
โอเค
เออ
เข้าใจแล้ว
นั่นแหละ เดี๋ยวเรา เรากลับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปหาอะไรกินดีไหม กินข้าวเย็นนะ ข้าวเย็น
กินอีกแล้วเหรอ
ไม่ เมื่อกี้ขนมไม่นับ ขนมสองชิ้นเอง
โอ้ขนมสองชิ้นกินตั้งนาน
เออ ก็ต้องกินเยอะๆนะ
แล้วนี่ข้าวเป็นเม็ดนี่จะกินหมดไหมเนี่ย
เฮ้ย หมดแน่นอน พี่ฟ้ามั่นใจ เอาล่ะ ไปเปลี่ยนชุดกับ นี่ อร่อยปะ
อ๋อก็อร่อยอะนะ
อืม อ่าทุกคนครับ ผมมีเรื่องที่จะบอกทุกคนตรงนี้ อ่าเรื่องอะไรอะเรื่องอะไร
มันคือเรื่องอะไรอ่ะเนี่ย
นั่นสิเรื่องอะไรอะผมอะอยากจะชวนทุกคนไปทดสอบความกล้ากันว้าวเย่ว้าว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 ฮะทดสอบความกล้าเหรอ
อะไรนะ
ทดสอบความกล้าที่แบบไปล่าท้าผีอะนะ
ไม่เอาเอมี่ไม่ไป ขอปฏิเสธโดยด่วน
เออทุกคนต้องไปนะครับเพื่อมิตรภาพของเราก่อนจะจบม ห้า ไปเอาแหละไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดยูกะตะแล้วก็เจอกันที่หน้าศาล <coughs> เจอกันที่หน้าปราสาทนะครับ ฮ่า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 เจอกันจ้าทุกคน